นะครับในขณะนี้เนี่ยเกือบทั่วประเทศนะครับท่านจะได้ความจริงที่ปรากฏและเราก็จะหลักฐานทั้งหมดมามายืนยันต่อพี่น้องประชาชนนะครับเป็นระยะระยะแล้วก็เราเชื่อมั่นว่าคงใช้เวลาไม่นานนะครับ
ครับก็ต้องขอบคุณคุณอัจฉริยะ แล้วก็ขอยืนยันอีกครั้ง อีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ท่านสมศักดิ์เทพสุทิน และผมทำงานอยู่ในกระทรวงยุติธรรมมา กว่าสามปี ไม่เคยมีเรื่องของการ ดำเนินการที่ไม่ตรงไปตรงมา และผมเองก็ในฐานะเป็นนักกฎหมายด้วยนะครับ ยืนยันว่าตาชั่งผมไม่มีเอียง ดังนั้นใครที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็น คนที่ นำพยานหลักฐานเท็จคนที่ดำเนินการต่อให้เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐก็ไม่ละเว้น นะครับผมจะดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาและทำความจริงให้ปรากฏอีกครั้งหนึ่งตามที่คุณอัจฉริยะนะครับกล่าวถึงแต่หากคุณอัจฉริยะ ให้ข้อมูลผมมานะครับแล้ว ไม่สามารถที่จะ พิสูจน์ทราบได้ว่ามันเป็นฆาตกรรม มันก็คือไม่ใช่ฆาตกรรม แต่ถ้าหากว่ามันเป็นเรื่องฆาตกรรม ก็ต้องเอาผู้ที่กระทำความผิดหรือผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ย ถูกดำเนินคดีทุกรายไปนะครับวันนี้ผมเอาจริงไม่พูดเล่นนะครับก็คงมีเท่านี้